วันนี้ค่ะพี่แอนนี่จะมาแชร์จากเคสจริงนะคะ ที่น้องๆเนี่ยมาปรึกษาในเรื่องของการทำ resume กับพี่แอนนี่เราไปฟังกันค่ะว่าเขาเนี่ยมีความประทับใจอะไรบ้างค่ะ หนูมาเรียน resume กับพี่แล้วเป็นยังไงบ้างคะมา consult แล้วเป็นยังไงบ้าง
อ๋อจากที่ consult วันนี้นะคะคือรู้สึกแบบ อย่างแรกเลยก็คือรู้สึกว่าแบบพี่แอนนี่อะละเอียดมากเพราะว่าตอนแรกที่หนูคิดว่าแบบพี่แอนนี่จะ แก้ให้หรือแบบช่วยปรับให้อะหนูไม่ได้คิดว่าแบบเออพี่แอนนี่จะไปลงลึกถึง detail ที่แบบงานที่หนูทำขนาดนั้นก็คิดว่าเออก็คงแบบแค่คร่าวๆเพราะว่าอ่านแล้วก็แบบปรับพวกตามแบบแค่แบบภาษาอังกฤษ grammar หรือการเรียงเฉยๆแต่แบบพอได้มาแบบ คุยกับพี่แอนนี่จริงๆอะเหมือนแบบมันได้ความรู้ใหม่เลยแบบว่าโอเคเราอะควรเขียนแบบดึงเอา action verb นำหน้าหรือแบบพวกที่แบบว่า เราควรเน้นที่จะมี keyword ไหนในแบบพวก message ของเราอะค่ะแล้วก็แบบ
อืม
คือรู้สึกว่าพี่แอนนี่แบบละเอียดมากๆด้วยแล้วก็เหมือนได้ความรู้อย่างที่บอกไปแล้วก็แบบเหมือนถามอะไรพี่แอนนี่ก็แบบ ตอบได้ เกือบทุกอย่างเลยแล้วก็ใช่ <laughs> รู้สึกแบบดีมากค่ะ
อืม อืมรู้สึกชอบไหมคะ
จริงๆหนูชอบนะคะแบบอยากให้แบบมีอย่างนี้
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ถ้าตอนนี้คุณต้องการเปลี่ยนงานใหม่ แล้วมี resume ของตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเขียนยังไงหรือปรับ resume ยังไงให้มันดูปังปังปัง คุณทักแชทมาหาพี่แอนนี่รัวๆได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะพี่แอนนี่มีเปิดรับปรึกษาด้านการทำ resume แบบเฉพาะบุคคลเลยค่ะ ทักแชทกันมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด save แล้วกด follow page ให้พี่แอนนี่ด้วยนะคะ